โยโฮมาพบกับเกมที่ 2 ของวันนี้นะครับ หมวดจัดอันดับเหมือนเดิม นะคุณฮิโรชิยังอยู่นะฮะ ก็เอามาเล่นก็ได้เลสเพนโหชวนไม่ทันวะ ฮิโรชิมาฮิโรชิมา เล่นกับพี่บ่อยๆ นี่ไม่เบื่อมากหรอครับ หรือว่ามันชนะง่ายเกินไปงอ คนเชี่ยอะไรเนี่ยอวยตัวเองชิบหายเลยอะ แต่ว่านะ step ของบีล่านี่เห็นไหมว่าตบบีล่าที่เป็นโล่ทองได้ยับเลย ขนาดเล่นไม่บ่อยอะเนี่ย เรื่องคุยนี่ขอให้บอกเลยครับผม มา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  ตอนนี้ก็เข้ามาสู่โหมดเลือกตัวแล้วนะฮะ ดูกันว่ารอบนี้เราจะได้เล่นตัวอะไรนะครับผม ตอนนี้มีนักเวทแล้ว นักเวท2โอเคขาดป่านะฮะ เดี๋ยวฮิโรชิก็เล่น zanis อีกอะฉะนั้นป่าในรอบนี้เราจะขอเล่นเป็น โอมาเทียร่าหรือว่าริโบแล้วกันนะครับ เราจะเล่นแบบออกกึ่ง tank นะ ไม่ต้องห่วง ปรับ คือว่ามี zanis กับริโป้ก็เหมือนกับเป็นตัว tank นะครับ เพราะว่าไม่ต้องเป็นตัวเข้าอะเนาะ แล้วริโป้ถ้าเกิดสามารถยืนดูดเลือดได้ก็น่าจะ win-win ได้อยู่ โอ้โห ทีมนู้นมีวิลล่า skin ใหม่ล่าสุดด้วยอะจัดว่าเด็ด โห รอบนี้โล่ทองฝั่งเราเยอะครับผม น่าจะชนะได้ง่ายนะฮะ แต่ว่าโล่มันก็ไม่เกี่ยวหรอก มันแค่อยู่ที่ว่าความเล่นบ่อยของตัวละครมากกว่า ก็สังเกตเกมที่แล้วสิ เป็นไงอะโล่ทองตั้งกี่คน เจอเราระดับกระจอกงอกง่อยตบ ธรรมดา โอเคครับ เราเล่น รีโบ jungle นะครับผม เราจะไปเริ่มที่เลสก่อนนะฮะ มาลุยกันเลย เนี่ยคุณฮิโรชิเขาชอบไปกลางครับ น่าจะให้ไปบนอะไรอย่างนี้มากกว่า เดี๋ยวบอกเขาก่อน ให้นักเวทอยู่กลาง ให้นักเวทอยู่กลาง เนี่ย บอกไปแล้วนะ ไม่เข้าใจก็แล้วแต่ มาคลิปเกิดแล้ว ตี ตี ทุบ ตี ตี อ้าว ออมามันมาว่ะ ปล่อยให้คลิปตีออมาไปก่อน นี่ไง เย่ได้ตัวแดงมาแล้วครับผม เพื่อนมาช่วยแล้วฮะ สบายแล้ว มันหนีไม่ได้หรอกครับ เนี่ยครับ ข้อเสียของการที่มาแบบมาบุกบ้านศัตรูนะครับผม ซึ่งมันบอกตรงว่ามันไม่ควรนะฮะ มาก็เหมือนมาแจกอะ นี่พูดจริงๆ เพราะว่าเพื่อนเราจะอยู่ใกล้กว่านะครับ ก็ถ้าเกิดเล่นแล้วยังโดนขนาดนี้ยังคิดจะทำต่อไปก็ไม่ว่ากันอะ ไม่ใช่ทีมเรา <laughs> โอเค รีบฟาร์มป่า เรียบร้อยครับ ออม่ามันไม่มีตัวป่านะ ฝั่งนู้นมีแต่บัตเตอร์ไฟ โอเค รีบเอาคีปป่าก่อน เป็นการปั๊มเลือดให้เราด้วยครับ เพราะเราออกขวานมาแล้วฮะ เพราะว่า stack เรายิ่งเก็บเยอะ มันก็จะยิ่งทำให้เลือดเราเยอะเนาะ อ้าวโห ข้างล่างโดนว่ะ มาได้ติละ เราจะอ้อมหลังศัตรูนะครับ รอคุณฮิโรชิมาก่อนนะฮะ เราจะเข้าเลย ปึ๊บ อย่าไปกลัวครับผม เปิด ulti เลย เพื่อทำ damage ไวๆครับ โดดตุ้ม แหม่ว่าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ โอเค สวยงามมากครับคุณฮิโรชิ ทำได้ดี ทำได้ดี เอาตรงนี้ต่อเลย เลือดไม่มีไม่เป็นไรครับ ศัตรูไม่มาพอแล้ว เปิด ulti ดูดเลือดก่อน รู้สึกว่า van จะโดน อ้าว van ฆ่าได้นะจ๊ะ ไปตรงกลางก่อน ไปตรงกลางก่อน โอ้โห ตายว่ะคุณฮิโรชิเอ้ย เจอบัตเตอร์ไฟเขาล่อนะครับ เราไปช่วยไม่ทันจริงๆฮะ ลึกไปเอง ช่วยไม่ได้นะครับ โอเค มากลางต่อ โอ้ย โดนเวฟ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทนได้ครับ ตัวเราสามารถดูดเลือดได้ไวฮะ หายห่วง แค่มายืนเฝ้าไม่ให้ป้อมแตกก็พอครับ กด ulti เลยครับ จะได้ดูดเลือดเติมเลือดเร็วๆ ไฟหน้าน่าจะมีทัน ตอนนี้เรารีบฟาร์มก่อนครับผม ข้างบนมันอยู่ไกลเกินฮะ ฉะนั้นก็เลยไม่ได้ไปนะ ขอร้านนะลูก ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร วิ่งไปกลางนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวบัตเตอร์ไฟมาอีกแน่ๆเลย ดูเลือดฮิโรชิก่อน โอ้โห เหลือตั้งครึ่งหลอด วีล่ามันเหลืออีกเพียบเลยครับ ข้างบนโดน ข้างบนโดน รีบวิ่งไปก่อน น่าจะทัน อ้อมก่อนครับ อ้อมก่อน บัตเตอร์ไฟเก็บหมดเลยครับผม โว้ โยนแค่นี้พอครับ เข้าไม่ได้ก็ปล่อยฮะ คอยกันป้อมให้ได้ก็พอครับผม ใจเย็น รู้สึกว่าเกมนี้จะหนักอยู่นะฮะ เพราะว่าสกอร์ไม่ห่างเท่าไหร่เลย เย้ ฮิโรชิเอาป้อมมาให้เราได้แล้วนะครับ โอเค ฮิโรชิโดนข้างหลังแล้วนะครับ เราต้องวิ่งไปช่วยก่อน โอเค ทัน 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 เอาต่อก่อน แป๊บเดียว แป๊บเดียว อ้าวเก่งเก่งเปิด ulti สู้ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวดูเลือดสู้ดูเลือดสู้ลูกดูเลือดสู้โอเคไหวนะครับ มังกรต่อเลย ลิโป้มันเป็นตัวที่แบบ sustain เยอะมากครับผมก็คือ skill ดูดเลือดนั่นเองครับมันก็เลยแบบเล่นสนุกมากพอสมควรฮะ เลือดเราเหลือต้องเหลือให้ประมาณครึ่งครับผมเพราะว่าเราเล่นวีล่าบ่อยก็จะรู้ไงว่า damage ของวีล่ามันเป็นยังไงบ้าง เราวีล่าใช้ skill ใส่ creep ก่อนแล้วเราเข้าเลย เดี๋ยวเข้าช้าจะไม่ทันนะฮะ ulti ไปเลยดีกว่า อย่าไปกลัวเรามี ulti อยู่ครับ ulti เราดูดเลือดฮะอย่าลืม นั่นแหละสู้มัน สู้มัน สู้มัน เอาให้ได้ฮิโรชิได้อยู่แล้วโอเคกลับเลยกลับเลยเราไม่ไหวแล้ว เราจะไปเอามังกรตัวน้อยแทนแล้วกันนะฮะ เนี่ยรู้สึกว่าทีมจะโดนกันทุกเลนเลยว่ะ เล่นยากอยู่เล่นยาก แต่อาจจะไหวอยู่ครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆมีดูดเลือดฮะ ในลิโป้มันดีครับมาน่าไม่ต้องใช้ดูดเลือดก็ได้ตลอด เนี่ยดูดแป๊บเดียวขึ้นวืบวืบวืบเลยอะ ปับ ปับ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  โหตรงกลางเมามันมาก ป่าได้คีย์ใหญ่แล้วเว้ย เช็คก่อนเป็นไงบ้างแล้ว โอเคโอเคคอยช่วย van นะฮะ ถ้าศัตรูจะเอาต่อก็ใส่ดิใส่ดิ โอ้โหรู้สึกว่ารอบนี้จะไหวไหมเนี่ย อืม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 เออไหวว่ะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วหนีอย่างเดียว โอเคกดเด้งเลือดรอครับผม ถ้าเรามี ulti อะน่าจะไหว โอเคครับหนีไม่ได้ก็พอครับไม่ต้องไปไล่ต่อ ไปไล่เดี๋ยวเราก็เสียหายอีกฮะ เล่นแบบ safe safe ไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ โป๊ะ ตึม มา เดี๋ยวให้เพื่อนเอาป้อมไปแล้วกัน ไม่ได้ว่าติดฟาร์มอะไรนะเว้ยแต่ว่ามันยังไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องไป บอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงงกันทำไมพี่แม่งติดฟาร์มถึงว่าไม่ไปช่วยเพื่อนเลยอย่างนี้ คือว่าถ้าเกิดเพื่อนมาเล่นเป็นอยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องไปอะครับ เสียเวลาฮะเราสู้เราเมาตังคนเดียวดีกว่า เนี่ยแต่รู้สึกว่าขวาจะมีการบวกแน่นอนแล้วเห็นไหม เพื่อนโดนล้อมเฮ้ยไม่มาทางนี้อะ เข้าหลังเข้าหลัง อือหือรอดไป ต้องไปฆ่าบัตเตอร์ไฟก่อนแล้วแหละไม่งั้นเพื่อนเสียแน่ชีวิต โอเคได้ ulti แล้วเว้ย พัวพัวเรียบร้อยครับ โหดจริงๆว่ะลิโป้เนี่ย มารอบนี้เราต้องช่วยดันขวานะครับผม เพราะว่ามันมาขนาดนี้แล้วอะ แหมป้อม เฮ้ย โดดออกก่อน ชิบหาย แย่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 หนีทันไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ทันว่ะศัตรูเอา execute มานะครับ มันทำให้ burst damage ได้นะฮะ เราก็เลยเสียชีวิตไป น่าจะไหว น่าจะไหวครับ 2-1 TF เอ้ย ไม่ใช่ van เสียดายแค่ดอกเดียวเท่านั้นเอง เกมนี้สูสีมากนะครับ สูสีพอสมควรเลยฮะ มัน ตี ตี yes ได้ละ มีแต่พวกเอา execute มาทีมนู้นนะ3คนเลยอะทำให้เวลาเราใกล้ตายแล้วเราไม่สามารถที่จะ regen เลือดทันนะฮะ โดนมัน burst ก่อน สุดยอดครับ ฮิโรชิกับ van ครับ สามารถที่จะฆ่าศัตรูได้นะฮะ จังหวะนี้เราจะไปเอามังกรคนเดียวก่อนละกันเนาะ เพราะมันอยู่ฝั่งขวากันหมดเลย เอามังกรปุ๊บลงไปซ้ายต่อได้ครับ รีบเปิด ulti เอาครับ จะได้เอาไวๆ เพราะเดี๋ยวกว่าจะไฟหน้าน่าจะนานหน่อย นั่นไง รอกันอีกแล้ว เฮียมาแล้วลูก เฮียมาแล้ว หนูมาลึกนะจ๊ะ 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 โอเคครับ รอ เรารอสวนอย่างเดียว มันไม่มาก็เอามังกรก่อน ระหว่างเพื่อนดัน เอาแป๊บเดียว เอาแป๊บเดียว เพราะว่าเราต้องรอคีปด้วยครับ เห็นไหม แป๊บเดียวจริงๆ แล้วก็รีบวิ่งไป นะคีปกำลังมาปุ๊บก็รีบขึ้นกลางให้ได้ครับผม มาในมุรามาสะแล้วเว้ย นี่ไง ฮิโรชิเอาหยุดป้อมมานะครับ ulti เลย เปิด ulti เปิด ulti เปิด ulti อือหือ อือหือ อือหือโหกด ulti ไม่ติดอะครับ เซ็งอะถ้าเกิดกด ulti ติดนี่จบเลยนะ คือกดแล้วเว้ย แต่ว่าแม่งไม่ติดสักทีเลยอะเซ็ง สักครู่นะครับ สักครู่นะครับ ไม่พอ เมมเหลือน้อยมาก มาต่อ มาต่อ น่าจะเอาบอสกันได้แล้วนะตอนนี้ บอกเพื่อนรวมตัวกันไปเอาบอสดีกว่า แต่ว่าคิสซี่อยู่ไกลครับผมว่าคิสซี่ตายแน่เลยอะ เห็นแล้วเป็นห่วง นั่นไง เห็นไหมศัตรูไปล้อมรอบคิสซี่ครับ จังหวะเอาบอสก็เลยแบบว่าน่าเอามาก ไฟหน้าน่าจะจบเกมแล้วครับผม เพราะว่าฝั่งที่ได้บอลนี่บอกตรงว่ายังไงมันก็จะ strong กว่าอีกฝั่งหนึ่ง แบบเยอะเลย เพราะ damage เราจะเพิ่มขึ้นนะฮะ เราคอยหมอบก่อนครับ เผื่อมีใครวิ่งมาอะไรอย่างนี้ ใจเย็นใจเย็น มา พุ่งเข้ากลางครับผม เนี่ยฮิโรชิเขามีหยุดป้อมนะฮะ เราเปิด ulti ตีได้เลย โย โย ทันไหม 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 ชนะแล้ว สุดยอดเลยครับ เพราะว่าพลังการกดป้อมของคุณฮิโรชินะฮะ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ทำให้ชัยชนะได้อย่างง่ายดายในเกมนี้ โอ้โห เสียใจด้วยนะที่ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะอันสะใจของพี่ โอ้โห เดี๋ยวนี้เป็น MVP แล้วอะ ไม่ธรรมดาเนี่ย เล่นแต่ zanis มาทั้งชีวิตเลยหรือเปล่าเราอะฮะ เย่จบเกมแล้ว ก็ ตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับผมสำหรับตัวใหม่นะฮะลัมเบอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้มีคนส่งมาให้ก็เดี๋ยวจะได้ cast ด้วยกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันในเกมถัดไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยว rune มาแล้วเว้ย rune มาแล้ว สีม่วงซื้อจะหมดแล้วนะฮะ 0.7 ใส่นี้ไปก่อนครับผมต้องซื้อ แล้วก็ไปเน้นซื้อ rune สีอื่นแทนนะฮะ พลังชีวิตเจาะเกาะ เกาะเกาะ โอเค ความเร็วโจมตี อ่ะ ยังไม่ซื้อแล้วกันเก็บตังค์ไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ rune ที่ใช้อยู่ก็โอเคแล้ว เล่นอีกไหม ไม่เล่นครับผม เดี๋ยวเจอกันในเกมถัดไปแล้วกันนะ สวัสดีครับ